ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยบริเวณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมน้ำยมที่ไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยลดระดับลงกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะฝั่งขวาของแม่น้ำยมนะครับซึ่งพนังในอำเภอศรีสำโรงพนังแตกคุณโกวิทบุญธรรมมีรายงานสดจากจังหวัดสุโขทัยคุณโกวิทเชิญครับ
ครับคุณชินนัยครับโดยจุดนี้มีพนังแตกถึงสองจุดด้วยกันนะครับและผมก็ได้พูดคุยกับทางโครงการชลประทานของจังหวัดสุโขทัยก็บอกว่าตอนนี้มวลน้ำก้อนใหญ่นะครับมาถึงจังหวัดสุโขทัยเมื่อประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีก สองถึงสาม วันจังหวัดสุโขทัยจะเข้าสู่สภาวะปกติครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสดในตอนนี้นะครับจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับคือแม่น้ำยมที่ไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยบริเวณสะพานพระร่วงตอนนี้นะครับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ภาพที่เห็นตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าน้ำยังสูงกว่าพนังเกือบสองเมตรทีเดียวนะครับ ส่วนนี้นะครับคือภาพน้ำยมที่ไหลผ่านศาลากลางจังหวัดนะครับเผยให้เห็นแม่น้ำยมแม้ว่าน้ำจะลดลงไปมากนะครับแต่ยังต้องเฝ้าระวังน้ำยมยังเป็นเสมือนคลองนะครับที่มีพนังสูง น้ำที่ผุดตามกำแพงแล้วก็ท่อระบายน้ำยังพบเห็นได้ทั่วไปตลอดริมแม่น้ำยมครับเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีต้องเร่งสูบน้ำออกจากตัวเมือง ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสุโขทัยบอกว่าสถานการณ์น้ำยมที่ไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยจะเป็นแบบนี้ สองถึงสาม วันครับแล้วก็ค่อยๆลดลงเพราะมวลน้ำก้อนใหญ่ได้มาถึงจังหวัดสุโขทัยเมื่อสี่ทุ่มที่ผ่านมาครับ
และทีนี้ปริมาณน้ำเนี่ยที่ล้นคันนะครับบริเวณสะพานที่อำเภอศรีสำโรงเนี่ยเราก็หาวิธีการจัดการโดยนำเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่ในที่ว่าเครื่องผลักดันน้ำเนี่ย นำน้ำดังกล่าวเนี่ยไปลงปากพระหรือพื้นที่ลุ่มต่ำของโครงการชลประทานสุโขทัยเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับไม่รบกวนจาก น้ำที่ระบายจากทะเลหลวงหรือน้ำที่ล้นตะบินเวมาจากอ่างแม่มอกหรือน้ำจากอ่างแม่ลำพันที่ล้นตะบินเวแต่แนวโน้มนะครับทั้งสองอ่างอ่างแม่ลำพันหรืออ่างแม่มอกนะแนวโน้มในทิศทางที่ลดลงนะครับเพราะนั้นเนี่ย สถานการณ์ น้ำในตัวเมืองสุโขทัยเนี่ยระดับน้ำในแม่น้ำยมจะลดลงเรื่อยๆแล้วก็จะแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับแม้น้ำยมจะลดลงนะครับแต่จุดที่พนังแตกเช่นที่อำเภอศรีสำโรงแล้วก็จุดนี้นะครับบริเวณบ้านวังหินตำบลปากแควยังคงน่ากังวลนะครับเพราะน้ำยมได้ไหลเข้าพื้นที่บริเวณฝั่งขวาของเมืองครับ ซึ่งคลองแม่ลำพันธ์แล้วก็น้ำจากเขื่อนแม่มอกก็จะมาสมทบบริเวณนี้นะครับซึ่งจะทำให้พื้นที่บริเวณฝั่งขวาบริเวณใกล้กับโรงพยาบาลสุโขทัยแล้วก็ตำบลบ้านกล้วยนะครับจะได้รับผลกระทบจากน้ำที่ท่วมแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นในขณะนี้นะครับ คุณชินนัยครับขณะที่สภาพอากาศที่จังหวัดสุโขทัยตอนนี้ฝนไม่ตกลงมาแล้วนะครับและอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับหากเป็นไปตามนี้นะครับ สองถึงสาม วันสุโขทัยอาจจะพ้นวิกฤตแล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ
ครับขอบคุณครับคุณโกวิทครับ